สวัสดีครับ หลาย ๆ ท่านน่าจะเคยเอ่อรู้สึกคล้าย ๆ กันนะครับ ว่าทำไมเวลาในแต่ละวันมันมันดูเหมือนจะไม่พอใช้เลย หรือบางทีก็แบบต้องไปนั่งประชุม พอจบแล้วก็ยังงง ๆ ว่าเอ๊ะตกลงเราได้อะไรจากประชุมนั้นจริง ๆ บ้าง วันนี้นะครับ เราเลยจะมาลองเจาะลึกดูเนื้อหาจากเอกสารความรู้สองฉบับของสถาบันดำรงราชานุภาพกระทรวงมหาดไทยครับ เรื่องแรกก็คือการบริหารเวลา ส่วนอีกเรื่องเนี่ยก็ว่าด้วยการประชุมที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือเอ่อพยายามจะกลั่นเอาแนวคิดสำคัญสำคัญแล้วก็เทคนิคที่มันใช้ได้จริงออกมานะครับ เพื่อจะช่วยให้เราใช้เวลาได้คุ้มค่ามากขึ้น แล้วก็อาจจะเปลี่ยนการประชุมที่บางทีอาจจะน่าเบื่อให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดได้ครับ
ค่ะ ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ จุดเริ่มต้นที่เอกสารทั้งสองฉบับเนี่ยเขาเน้นย้ำเหมือนกันเลยนะคะ คือการตระหนักถึงคุณค่าของเวลาค่ะ คือต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเนี่ยเป็นทรัพยากรที่มีจำกัดจริง ๆนะคะ ใช้แล้วหมดไปเลย ซื้อหาใหม่ก็ไม่ได้ เรียกคืนก็ไม่ได้ ไม่ว่าใครนะคะ รวยหรือจน ทุกคนก็ได้มาเท่ากันคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันค่ะ
ครับ พอเข้าใจเรื่องคุณค่าของเวลาแล้วเนี่ยเอ่อแต่ทำไมการบริหารมันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะครับ มันให้ประโยชน์ที่มันจับต้องได้กับเรายังไงบ้างครับ
อ๋อ การบริหารเวลาที่ดีเนี่ยนะคะ มันเหมือนเป็นเครื่องมือสำคัญเลยค่ะ ที่จะช่วยให้เราทำงานได้สำเร็จตามเป้าหมาย ไม่ใช่แค่เรื่องงานนะคะ แต่รวมถึงเรื่องส่วนตัวด้วย มันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพทำให้เราเข้าใกล้แนวคิดที่ว่าทำงานให้ฉลาดขึ้น ไม่ใช่ให้หนักขึ้นนะคะ หรือ work smart not harder ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ซึ่งจริงๆ มันไม่ใช่แค่ทำงานให้เสร็จเสร็จไปนะคะ แต่คือการทำงานอย่างเข้าใจแล้วก็มีความสุขด้วยค่ะ เหมือนเราได้ควบคุมเวลาไม่ใช่ให้เวลามาควบคุมเราค่ะ
โอ้น่าสนใจมากครับ แล้วเอ่อหลักการพื้นฐานในการบริหารเวลาที่เอกสารเขาแนะนำมาเนี่ย มีอะไรบ้างครับที่คิดว่าแบบน่าจะหยิบไปใช้ได้ง่าย ๆ เลย
มีหลายข้อเลยค่ะ แต่ถ้าให้หยิบหลักๆ ที่น่าสนใจมานะคะ ก็เช่นเอออย่างแรกเลย การจัดลำดับความสำคัญ อันนี้สำคัญมากๆเลย คือต้องแยกให้ออกว่างานไหนสำคัญจริง งานไหนเร่งด่วน งานไหนพอรอได้ค่ะ แล้วก็มีการวางแผนประจำวัน อันนี้ไม่ใช่แค่คิดในหัวนะคะ แต่คือเขียนออกมาเลย เป็นรายการกิจกรรมที่ต้องทำ จะช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วก็มีเทคนิคที่ เอ่อน่าสนใจอันนึงคือการลงมือทำงานที่ยากที่สุดก่อน หรืองานที่เราไม่ค่อยอยากทำอะค่ะ พยายามทำให้เสร็จไปตั้งแต่ต้นวัน พอเราจัดการเรื่องยากๆสำคัญสำคัญไปได้แล้วเนี่ย มันจะรู้สึกโล่ง แล้วก็มีกำลังใจทำงานอื่น ๆ ต่อได้ดีขึ้นมากเลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายคือการใช้ประโยชน์จากเศษเวลาเล็ก ๆ น้อยๆอะค่ะ ช่วงรอ สิบถึงสิบห้า นาที บางทีเราอาจจะเคลียร์อีเมลสั้น ๆ ได้ หรืออ่านบทความสั้น ๆ ได้ คือไม่ปล่อยให้เวลาตรงนั้นเสียเปล่าไปค่ะ
ครับ ฟังดูเป็นหลักการที่ดีมากๆเลยครับ ทีนี้ขอขยับมาอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจจะ เอ่อเรียกว่าเป็นตัวการขโมยเวลาชั้นดีเลยก็ว่าได้ นั่นคือการประชุมเนี่ยแหละครับ เอกสารอีกฉบับเขามองปัญหานี้ยังไง แล้วเราพอจะแก้เกมเรื่องนี้ได้ยังไงบ้างครับ
ใช่เลยค่ะ เรื่องประชุมนี่เป็นปัญหาคลาสสิกจริง ๆ ค่ะ ที่เอกสารชี้ให้เห็นก็เป็นสิ่งที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะ อย่างเช่นแบบว่าประชุมบ่อยเกินไป ประชุมทั้งวันจนไม่มีเวลาทำงานอื่นเลยก็มี หรือไม่ก็ประชุมยืดเยื้อไม่ตรงเวลา วาระก็ไม่ชัดเจน คนเข้าประชุมก็ไม่แน่ใจว่าต้องเตรียมอะไรมาบ้าง หรือบางทีก็คุยกันนอกเรื่องไปสักไกลเลยอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันก็ทำให้เสียเวลาเสียพลังงานโดยใช้เหตุค่ะ
ครับ แล้วทางออกมันคืออะไรครับ ถ้าเริ่มตั้งแต่ก่อนประชุมเลย เราควรทำอะไรบ้างเพื่อป้องกันปัญหาพวกนี้ครับ
ประสงค์ให้ชัดเจนก่อนเลยว่า ประชุมครั้งนี้เนี่ยเราต้องการอะไรกันแน่ เป็นการประชุมเพื่อแจ้งให้ทราบเฉยๆ หรือต้องการระดมสมอง หรือว่าต้องการให้มีการตัดสินใจ คือความชัดเจนตรงนี้เนี่ยมันจะไปกำหนดรูปแบบ แล้วก็ใครที่ควรจะต้องเข้าประชุมบ้างค่ะ
อ๋อครับ
ต่อมาก็คือเลือกผู้เข้าร่วมประชุมที่เหมาะสมค่ะ เชิญเฉพาะคนที่จำเป็นจริง ๆ ที่เกี่ยวข้องโดยตรง ไม่ใช่เชิญมาเยอะๆ เผื่อเหลือเผื่อขาด ในเอกสารมีข้อเสนอแนะที่น่าสนใจนะคะว่า ถ้าเป็นการประชุมเพื่อตัดสินใจเนี่ยจำนวนสัก หกถึงเก้า คน อาจจะเป็นขนาดที่กำลังดีทำให้การพูดคุยมีประสิทธิภาพ ไม่มากไม่น้อยเกินไปค่ะ
อืม ครับครับ
และสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ต้องมีระเบียบวาระการประชุมที่ชัดเจนค่ะ แล้วก็ต้องส่งให้ผู้เข้าร่วมประชุมได้อ่านล่วงหน้าด้วย เพื่อให้ทุกคนได้เตรียมตัว แล้วก็รู้ว่าวันนี้จะคุยเรื่องอะไรกันบ้างทำให้การประชุมมันเดินไปตามทาง ไม่หลงประเด็นค่ะ
เตรียมตัวดีแล้วทีนี้ แล้วระหว่างประชุมล่ะครับ ใครคือคนสำคัญที่จะต้องคอยคุมเกม คุมทิศทางให้การประชุมมันเดินหน้าไปอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ยืดเยื้อครับ
บทบาทที่สำคัญที่สุดเลยก็คือประธานในที่ประชุมค่ะ คนนี้ต้องแม่นเรื่องเวลามากๆ ต้องเริ่มประชุมตรงเวลา แล้วก็พยายามปิดประชุมให้ได้ตามเวลาที่กำหนดไว้ ต้องแจ้งวัตถุประสงค์ให้ชัดเจนตั้งแต่เริ่ม ควบคุมให้การหารือมันอยู่ในประเด็นไม่นอกเรื่อง กระตุ้นให้ทุกคนมีส่วนร่วมแสดงความเห็น แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือ ต้องสรุปมติหรือข้อตกลงในแต่ละวาระให้ชัดเจนก่อนที่จะไปเรื่องถัดไปค่ะ
ครับ
นอกจากประธานแล้วเนี่ยอาจจะมีอีกบทบาทหนึ่งที่ช่วยได้มากค่ะ คือผู้ดำเนินการประชุม หรือ facilitator ซึ่งอาจจะเป็นประธานเองหรือเป็นคนอื่นก็ได้นะคะ หน้าที่ของ facilitator คือช่วยประธานดูแลรายละเอียดการอภิปรายในแต่ละวาระนะคะ คอยกระตุ้นให้ทุกคนได้แสดงความเห็นอย่างทั่วถึง จัดการความขัดแย้งอย่างสร้างสรรค์ แล้วก็คอยคุมเวลาในแต่ละหัวข้อย่อยๆ อีกที
อ๋อ เข้าใจครับ
จริงค่ะ
อืม มีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจเหมือนกัน คือเหมือนเอกสารได้ได้มองแค่เรื่องการบริหารเวลาเพื่องานอย่างเดียวนะครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นมุมมองที่ดีมาก ในเอกสารมีการอ้างอิงแนวคิดของคุณอาภรณ์ภูวิทยาพันธ์ที่เสนอให้เราแบ่งเวลาออกเป็น สี่ มิติเลยนะคะ คือมีเวลาสำหรับบริหารงานตัวเอง เวลาสำหรับบริหารหรือพัฒนาทีมงานลูกน้อง เวลาสำหรับชีวิตส่วนตัวของเราเอง แล้วก็เวลาสำหรับครอบครัวหรือคนสำคัญ คนที่เรารักค่ะ
โห แบ่งละเอียดเลย
ค่ะ ซึ่งมันเป็นการมองการบริหารเวลาที่เอ่อครบถ้วนกว่าแค่เรื่องงานอย่างเดียว ทำให้เราเห็นภาพว่าการบริหารเวลาที่ดีจริง ๆ เนี่ย มันคือการสร้างสมดุลให้กับทุก ๆ ด้านของชีวิตเราเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ด้านใดด้านหนึ่ง
ฟังดูแล้ว เหมือนว่าทั้งเรื่องการบริหารเวลาส่วนตัว กับเรื่องการทำให้การประชุมมีประสิทธิภาพเนี่ย มันเชื่อมโยงกันด้วยหลักการที่แบบคล้าย ๆ กันเลยนะครับ
จริง ๆ ทั้งสองเรื่องนี้ต้องการการวางแผนที่ดี ต้องมีการจัดลำดับความสำคัญว่าอะไรควรทำก่อนทำหลัง และที่สำคัญมากๆที่ขาดไม่ได้เลยก็คือวินัยค่ะ วินัยในการทำตามแผนที่เราวางไว้ ไม่ว่าจะเป็นการบังคับตัวเองให้ทำงานตามแผนที่วางไว้ตอนเช้า หรือการควบคุมการประชุมให้มันเป็นไปตามวาระและเวลาที่กำหนด
ครับ มันคือการนำเอาแนวคิดดีๆ เนี่ยมาสู่การปฏิบัติจริงให้ได้ครับ
พอจะสรุปได้ไหมครับว่า หัวใจสำคัญที่สุดของทั้งสองเรื่องนี้ คือการที่เราต้องตระหนักว่าเวลาเนี่ยมันเป็นทรัพยากรที่จำกัดและมีค่ามากๆ อย่างที่เอกสารสรุปไว้สั้นๆ แต่ผมว่าคมคายมากเลยนะ ที่ว่าเวลาคือชีวิต
ใช่ค่ะ คำนี้คมจริง ๆ
งั้นเอ่อคำถามทิ้งท้ายให้ผู้ฟังอาจจะลองกลับไปทบทวนกับตัวเองดูนะครับว่า มีการปรับเปลี่ยนเล็ก ๆ น้อย ๆ อะไรบ้าง ที่เราพอจะเริ่มลงมือทำได้ตั้งแต่วันนี้เลย เพื่อให้เราสามารถควบคุมเวลาของเราได้ดีขึ้น หรืออาจจะทำให้การประชุมครั้งหน้าที่เราต้องเข้าร่วม หรืออาจจะต้องเป็นคนจัดเองเนี่ย มันมีคุณค่ามากขึ้น แล้วก็น่าเบื่อน้อยลงกว่าเดิมได้บ้าง